อ่า
สูญสิ้นนมไปแล้วข้างหนึ่ง
อ่า
ข่าวกระพือ เสียนมหนึ่งแล้วยังต้องตา
อืม
ย กลายเป็นธุลีเทา
อืม
เออเสียงดีอ่ะ
อืม
มะเร็งเข้าทรมานยิ่ง
อืม
ทำจิตนิ่งๆความทุกข์ยิ่งค่อยคลายแล้วหายไป
อ่า
ตั้งสติทำใจ พ้นจากโรคภัยห่างไกลทุกข์มีสุขเอ่ย
นี่นะแต่งเองอ่ะยอดรักเลยนะ
ทำจิตนิ่งๆความทุกข์ยิ่งค่อยคลายแล้วหายไป
อ่า อืม
ตั้งสติทำใจ พ้นจากโรคภัยห่างไกลทุกข์มีสุขเอ่ย
นักกร
เสียงดีเลยนะก่อน
นักเลงกรนอนเป่าก็เศร้าใจอ่ะอ่า
อ้าว อ้าวผมใช้ถูกตันนมไปเดี๋ยว
เออร้องเพลงได้เลย
เออ
อ้าว
โอ
ตาแลไหน้ดู